สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Google Analytics บนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราต้องมาสร้างรหัสติดตามที่ตัวเว็บไซต์ analytics.google.com สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ มันก็จะนำมาสู่หน้าสร้างบัญชีนะครับ สำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะสร้างบัญชีใหม่ก็ให้มาที่ ปุ่มแอดมินที่อยู่ด้านมุมซ้ายนะครับ พอมันขึ้นตรงนี้มานะครับ ให้กด Create Account ได้เลยครับ มันก็จะพามาที่หน้านี้เหมือนกันครับ ให้เราพิมพ์ชื่อ Account นะครับ จากนั้นให้เรากด Next ได้เลย คราวนี้เราก็ต้องมาพิมพ์ ชื่อ Property นะครับ แล้วเราก็ เลือก Time Zone นะฮะ ให้เลือกเป็น Thailand นะครับ แล้วก็สกุลเงินให้เลือกเป็นบาทนะครับ จากนั้นให้กด next นะฮะ แล้วก็เลือกประเภทของธุรกิจ และก็ขนาดของธุรกิจนะครับ แล้วก็กด next หลังจากนั้นก็ให้เลือกวัตถุประสงค์ของการเก็บข้อมูลนะครับ เราก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลย และกด create ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Term of Service นะครับ เราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กด accept ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น step ที่ 5 แล้วนะครับ ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะฮะ ซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็จะมีได้ทั้งเว็บ ทั้งแอปนะครับ ซึ่งแอปก็จะมีทั้ง Android และ iOS นะครับ ในที่นี้ให้เลือกเว็บไซต์นะครับ ก็ให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะเก็บข้อมูลนะครับ ก็พิมพ์ชื่อ stream นะครับ พิมพ์เสร็จก็ให้กด create stream นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ตัวนี้ครับ measurement ID นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรหัสติดตามนะฮะ เอาไว้ติดที่เว็บไซต์ที่เราจะไปเก็บข้อมูลครับ หลังจากที่เราได้รหัสติดตามของ Google Analytics แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาติดตั้งที่เว็บไซต์ได้โดยตรงนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมจะไม่ติดตั้งโดยตรงนะครับ เพราะว่าผมจะติดตั้งผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า Google Tag Manager นะครับ โดยที่เราจะต้องติดตั้งตัว Google Tag Manager ไปที่เว็บไซต์ของเราก่อนนะครับ เมื่อติดตั้งตัว Google Tag Manager แล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งตัว Google Analytics ที่ Google Tag Manager อีกทีครับ ให้เราไปที่ tagmanager.google.com เพื่อสร้างบัญชี Google Tag Manager หลังจากที่เราเข้าเว็บไซต์ Google Tag Manager แล้วนะครับสำหรับคนที่มีตัว Account แล้วก็ตัว Container อยู่แล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องสร้าง Account เข้ามาก่อนนะครับ โดยการกด Create Account นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีนะ มันจะเข้าหน้านี้เลยโดยที่ไม่ต้องกด Create นะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อ Account นะครับว่าเป็น Workshop for YouTube อ่ะ มันนะครับ แล้วก็เหมือนกับตัวของ Analytics นะครับ เราก็ต้องเลือกประเทศนะครับ ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตัว Container นะครับ Container ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนที่เก็บตัวโค้ดนะครับ เราก็ตั้งชื่อ เป็น ชื่อ ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็เลือกตัวแพลตฟอร์มที่เราจะเอาไปติดตั้งนะครับ ในที่นี้เราติดตั้งบนเว็บไซต์ก็ เลือกเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กด Create ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น Term of Service Agreement นะครับ ให้เรา คลิก ที่ Checkbox ได้เลย แล้วก็กด Yes นะครับ โอเคนะครับ ตัว Google Tag Manager ก็ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราสร้างตัวคอนเทนเนอร์ของ Google Tag Manager แล้วนะครับ เราก็จะได้โค้ดมา 2 ชุดนะครับ ซึ่งจะเอาไปติดใน HTML ของเว็บไซต์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะติดในส่วนของ head นะครับ และส่วนด้านล่างก็จะติดในส่วนของ body นะครับ เราสามารถ copy โค้ดไปติดได้เลยครับ ในส่วนของโค้ดอันแรกนะครับ ให้เรา copy เอามาไว้ใต้แท็ก head นะครับ หลังจากนั้นเราก็มา copy โค้ด อันที่ 2 นะครับ โดยโค้ดอันที่ 2 นะครับ ก็เอามาไว้ใต้แท็ก body นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโค้ดบนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ผมติดตั้งที่เว็บนี้นะฮะ เราก็จะทำการทดสอบตัว Google Tag Manager โดยที่เราจำเป็นที่จะต้องติดตั้งส่วนขยายที่ชื่อว่า Tag Assistant Legacy ก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งส่วนขยายนี้แล้วให้เรากลับไปที่ตัว Google Tag Manager แล้วก็กด Preview ได้เลย มันจะเปิดแท็บอีกแท็บหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Tag Assistant ให้เรากรอก URL ของเว็บไซต์เรา แล้วกด Connect ได้เลย แล้วมันก็จะเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้คือเว็บไซต์ที่เราติดตั้งตัว Google Tag Manager เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ตัวนี้จะขึ้นมานะครับ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่า Tag Manager ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลองกลับไปดูที่แท็บที่ 2 นี้นะครับ ให้เรากด Continue นะครับ เราจะเห็น Trigger ของ Page View อยู่ 5 ตัว ซึ่งแสดงว่าเราติดตั้ง Google Tag Manager บนเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดไปก็คือการติดตั้งโค้ดติดตามของ Google Analytics ที่ Google Tag Manager ให้ไปที่ Google Analytics ในส่วนของ Admin Property แล้วก็ Data Stream ให้คลิกที่ Data Stream ของเว็บไซต์ หลังจากนั้นให้ Copy รหัสติดตาม แล้วก็ไปที่ Google Tag Manager คลิกที่ Tag คลิก New Tag เลือก Tag Type เป็น Google Analytics เลือก Google Analytics Configuration หลังจากนั้นให้วางตัวรหัสติดตามที่ช่องนี้ เลือก Trigger เป็น All Page แล้วก็ตั้งชื่อแท็กและกด Save กด Preview อีกครั้งหนึ่ง กด Connect กลับไปที่แท็บที่ 2 เราจะเห็นว่าแท็กที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้ได้ถูกเรียกใช้งานแล้ว ให้ไปที่ Google Analytics มาที่ Admin Property และก็ Debug View เราจะเห็นข้อมูล Event มาปรากฏที่ Google Analytics ซึ่งแสดงว่าเราติดตั้ง Google Analytics บนเว็บไซต์นี้ผ่าน Google Tag Manager สำเร็จแล้ว ให้กลับมาที่ Google Tag Manager และก็กด Submit กด Publish แล้วก็กด Continue ตอนนี้ Google Analytics ก็จะถูกติดตั้งบนเว็บไซต์อย่างสมบูรณ์ ไปที่ Google Analytics Report Real Time จะเห็นว่ามีข้อมูลผู้ใช้เข้ามาใน Google Analytics เรียบร้อยแล้ว